อ่ะสวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ ผมเป็นกีตาร์เป็นงานแบรนด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อแบรนด์ Overspeed นะครับ ก็น่าจะเป็นแบรนด์แบรนด์จีนหรือแบรนด์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่างานแบบเฟี้ยวมากครับ เป็นทรงที่เฟี้ยวมาก body เนี่ย <coughs> จะมีความคล้ายกับ Yamaha นะครับ อ่าจะมีความคล้ายกีตาร์ยำแบรนด์ Yamaha นะครับ ซึ่ง Yamaha จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ pickguard เนี่ยจะเหมือนทรง Strat นะครับ อ่า แต่ว่ารูจะน้อยกว่า รูยึดเนี่ย พวก พวกไอเนี่ยครับ พวกหมุด น็อตนะจะน้อยกว่านะครับผม ย่องเป็นแบบ tremolo ปกตินะครับหกเสานะครับปิกอัพเป็น single single hum เล่นได้กว้างเลย ตัวหลังนี่แรงเลยครับ แล้วก็ selector ห้าทางนะครับหนึ่ง volume สองโทนเหมือน Strat เลยนะฮะ ทุกอย่างคล้ายๆ Strat นะครับ แต่ body เนี่ยมีความเป็นไม้ ไม่แน่ใจว่าไม้อะไรครับจะเป็นไม้ผสมระหว่างไม้ alder กับไม้ basswood อะไรสักอย่างนะต่อกันนะครับผม ด้านหลังก็เฟี้ยวๆแบบนี้ครับ ลายแบบจัดจ้านมากลายไม้ที่แบบหล่อเลยสะพายไว้เล่นเวที มีความคลาสสิกผสม modern นะครับ ผสมกันไปนะครับ <coughs> อ่าคอก็เป็นไม้เมเปิลนะครับ คอเป็น inlay เป็นลายดาวด้วยนะครับ ลายดาวแบบดาวพิเศษเลยนะ เหมือนพิเศษโลโซนะฮะดาวแบบแบบคอดาวนะลูกบิดเป็นวินทรงทรงวินเทจนะครับผม หัวก็ทรง Strat เลยอ่าเสียบแจ็คตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ได้เสียบตรงนี้เหมือน Strat นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับ ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ รีวิวเสียงต่างๆนะครับ อาจจะเปิดแอมป์ไม่ดังมากนะครับตอนนี้ถ่ายตอนเที่ยงคืนแล้วอ่าแนะนำตอนฟังนะครับ แนะนำใส่หูฟังนะครับ หรือว่าเปิดใส่กับลำโพงคอมที่อ่าที่ที่มีครบทุกย่านนะครับผมถ้าฟังผ่านมือถืออาจจะฟังไม่เพราะนะครับนี่เริ่มที่ตัว bridge ก่อนเลยนะครับ ตัว bridge ก็มีเป็น humbucker นะครับ ค่อนข้างแรงเลย แรงเลยล่ะ นี่ครับก็มีความโอเคนะผมต่อมาแก้ผสมระหว่าง bridge กับ pedal นะครับ ก็จะมีความป้องๆเพิ่มเข้ามา ต่อมาแก๊ก middle นะครับผม ก็จะมีความใสสว่างเลยก่อนนะ ต่อมาแก๊กผสมนะระหว่าง middle กับ neck นะครับ ต่อมาแก๊ก neck นะครับ ตัวนี้จะมีความทแวงทแวงแล้วก็เด้งๆเหมือนคล้ายๆ Fender เลยนะเสียงโอเคใช้ได้ เดี๋ยวต่อมานะครับจะเป็นเสียงแตกนะครับ ก็จะลองที่ตัวหลังก่อนนะครับ ตัวหลังเนี่ยเป็น humbucker นะครับ ก็จะไม่จี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเป็น humbucker ก็จะไม่จี่นะครับ เวลาโดนเสียงแตกนะครับ แต่ถ้าเป็น pickup single coil เนี่ย เวลาเจอเสียงแตกก็จะจี่อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะสับไปที่แก๊กกลางนะ เนี่ยครับแต่ถ้าเป็นแก๊กผสมนะครับ แก๊กผสมคือแก๊กผสมระหว่าง middle กับ neck คู่คู่นี้นะครับ ก็จะไม่จี่นะครับ อ่า ก็เหมือนเปรียบเทียบเป็น hum scissoring นะครับ ก็จะไม่จี่นะครับ แต่ถ้าเป็นแก๊กเดี่ยวๆจี่แน่นอนครับ เรื่องปกติของ Pickup Single Coil นะครับ เพราะฉะนั้นกีตาร์ตัวนี้มี humbucker ให้เล่นเสียงแตกแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องมีเสียงจี่กวนใจครับ โอ้เสียงค่อนข้างหนานะครับ หนาแล้วก็พุ่งแรงนะครับ ค่อนข้างแบบเล่นเสียงแตกอุดสายหนักแน่นมากครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เปรียบ single coil อะไรเงี้ยต่อมาเป็น single coil นะครับ ข้ามมาเป็น single coil เป็น middle นะครับ ก็จะมีความจี่นะ ตัวเล็กนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ volume ใช้งานได้ปกติ โอเค โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ รีวิวทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ เล่นมั่วเล่นผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายตอนดึกนะครับ อาจจะเสียงไม่ดังมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ